ทำไม First Jobber ถึงควรสอบ IELTS ทั้งที่ยังไม่ได้คิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศ เนี่ยผมเองเซฟ First Jobber ที่เพิ่งเริ่มทำงาน และมีความฝันว่าอยากจะไปเรียนต่อ เอ็ม บี เอ ที่ต่างประเทศ แต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ ซึ่งทำให้ตอนแรกคิดว่าภาษาอังกฤษยังคงไม่จำเป็น แต่พอได้เริ่มทำงานจริง ตั้งแต่ส่งเมลคุยกับลูกค้า ไปจนถึงการ pitch งาน ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดทำให้สิ่งที่ช่วยผมในการพัฒนาภาษาอังกฤษไปได้คือการเตรียมตัวสอบ IELTS เพราะมันทำให้ผมได้ซ้อมทั้ง สี่ skill ไม่ว่าจะ listening เวลาประชุมกับชาวต่างชาติ writing สำหรับเขียนอีเมล reading สำหรับการอ่าน report ยาวๆ และ speaking ที่ช่วยทำให้ผมมั่นใจเวลา present งาน ผมเลยเลือกใช้ Prep ในการเตรียมตัวสอบ เพราะมันทั้ง flexible มาก มีทั้งแอปพลิเคชันรองรับบนโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ต เรียนออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับวัยทำงานที่มีเวลาว่างไม่แน่นอน ฟีเจอร์ที่ผมชอบที่สุดก็คือ personalized study plan ที่มีหน้าตาประมาณนี้ จะเห็นได้ว่ามีแบ่ง section อย่างชัดเจน และมีการบ่งบอกว่าแต่ละวันเราควรเรียนอะไร นอกจากนี้ยังดูได้ว่าระดับความสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษของเราทั้งหมดในตอนนี้ใกล้ถึงคะแนน IELTS ที่เราตั้งไว้แล้วหรือยัง เพราะมันออกแบบแผนการเรียนให้ตรงกับพื้นฐานของเราเลย ถึงจะเริ่มจากศูนย์ก็ไม่มีทางหลง และยังมี Teacher B เอ ไอ ที่ปรึกษาคู่ใจ เอ ไอ ส่วนตัว ที่พร้อมให้คำปรึกษาเราแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่ยังงงๆ หรืออยากได้เทคนิคสอบที่แพรวๆ จารย์ก็จัดให้ตอบไวแบบไม่เกินนาที ก็เรียกได้ว่าเห็นช่องว่างทางภาษาอังกฤษที่เราสามารถพัฒนาเพิ่มขึ้นได้อีกนะเนี่ย และยังมีวิดีโอที่เป็นรูปแบบ Interactive ที่จะมีคำถามโผล่มาให้ตอบกลางคลิปทำให้ต้องโฟกัสตลอดเวลา เพราะ quiz ตัวนี้เนี่ยมีนับถอยหลังเวลาในการตอบด้วย ซึ่งแบบนี้ก็หมายความว่าแอบอู้ไม่ได้นะจ๊ะ และอย่างสุดท้าย Prep ยังมีแบบฝึกหัดมากกว่า สามร้อย ชุด ซึ่งแบบทดสอบจะครอบคลุมทั้ง สี่ skill ซึ่งจะมีโหมดฝึกซ้อมทำข้อสอบสำหรับคนที่อยากซ้อมและไม่ได้อยากเครียดมาก และโหมดทดสอบสำหรับคนที่อยากจะลอง mock การทำข้อสอบแบบสนามจริง ตอบโจทย์ตามไลฟ์สไตล์แบบ very good และจากฟีเจอร์ทั้งหมดที่ผมได้เล่ามาทำให้ผมสามารถมั่นใจได้ว่ามีคลังข้อมูลที่เตรียมพร้อมสำหรับการสอบแน่นอน และถ้ามุ่งมั่นตั้งใจ ตอนนี้ผมก็มีโอกาสที่จะได้คะแนน IELTS ในฝัน สรุปก็คือต่อให้ตอนนี้จะยังไม่ต้องเรียนต่อต่างประเทศ คะแนน IELTS ก็ยังมี value มากสำหรับ first jobber เพราะมันจะทำให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้อย่าง professional มากขึ้นในการทำงาน และยังช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับเราในอนาคตอีกด้วย